สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานอีกเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่จ้าวันนี้มาแล้วค่ะเลขล่างอย่างเดียวนะคะ เลขล่างอย่างเดียวสี่หางแตกนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางทีมงานอีกเช่นเคยค่ะป้าดหมู่บ้านรับโทรศัพท์นำกับบวัดบไหวคุณพ่อคุณแม่เออ ย้อนหยังตี ย้อนครีมกับเซรั่มเพิ่นว่าโอ้ยแม่จะได้ของแถมบ่ตอนนี้ครีมใกล้สิหมดแล้วเด้อแม่ต้องรออีกสักสองสามมื้อเด้อค่ะรอบต่อไปเมื่อวานนี้สิบ สิบสองสิบสามชุดค่ะโอ้ยสุดยอดอีหลีอ่าบางคนเอาไปชุดใหญ่นี่ยังยังบ่แล้วเด้อค่ะคุณพี่อะไรนะคุณพี่โนโน่เดี๋ยวหนูจะเอาแชทให้เบิ่งนะคะ เนี่ย คุณพี่โนโน่อยู่ในแชทใส่ยังบ่เบิดเอาอีกสองชุดใหญ่ ใส่ละ สุดยอดอีหลีต้องต้องเปิดใจต้องจะบอกว่าไงลองเบิ่งค่ะต้องลองกับตัวเองเนาะใส่ละพี่ใส่ละพี่โนโน่ เดี๋ยวเอาแชร์ในบางคนบางคนว่าโอ๊ยว่าจะเปิดขึ้นมาขายรถขี้มหันว่าสั่นเอา นี่ค่ะ นี่นี่คุณพี่บอกว่านี่ แคปของใจบุญมาว่าสั่นนี่ นี่ละพี่เอาชุดนี้ละใส่ดีหรือว่าสั่นนี่ นี่มีของแถมนะคะเพิ่นก็แคปมาเพิ่นก็เอาแต่ละจังสี่จังสี่ค่ะอุ้ยสุดยอดอีหลี นี่แล้วก็หนูก็เลยถามไปว่า อ่าใช้ดีไหมคะคุณพี่นี่เด้อแชทจริงนะคะใช้ดีมากจ้าน้องว่าสั่นคุณพี่โนโน่ไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่แล้วนะน่าจะ อ่า นี่แหละหนูลองถามว่าหนูขอรีวิวได้บ่ว่าสั่นนี่เด้อค่ะใช้ดีมากจากผู้ใช้จริงนะคะอืมลองเบิงค่ะลองลองเบิงไม่ลองไม่รู้นะคะไม่ลองไม่รู้ด้วยตนเองนะคะเบิร์ดเดี่ยวขี้มไม่หอดสิโชตอนนี้อ่านี่สิล่ะนี่ เซรั่ม มาร์คตอนนี้ครีมเบิร์ดหนูนางแพ็คนี่เดี๋ยวหนูสีอ่าทางเพจหนูก็ไล่นะคะ นี่อันนี้คือของแถมนะคะของแถมใกล้จะหมดแล้วมีจำนวนจำกัดนะคะผู้ใดที่อยากได้ครีมตอนนี้ก็เหลือมีจำนวนจำกัดสำหรับของแถมแต่ว่าอดใจรอในเด้ออีกมือสองมือเดี๋ยวครีมมาหอดค่ะเดี๋ยวเริ่มแพ็คขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไปให้เลยนะคะโอ้สุดยอดมากๆเอาสำหรับนี่เฮากับมาเข้าเรื่องของเฮาที่นี่อ่ะเดี๋ยวมันจะมีมีคลีนซิ่งมีพวกเซรั่มมีหยังแถมไปให้จังซี่นะคะอ่ะผู้ใดที่ว่าได้เป็นขวดก็จะได้เป็นซองแบบนี้นะจ๊ะเราจะมีของแถมให้ทุกรอบทุกรอบทุกรอบเลยเด้อจ้ะแต่ว่าสิได้แถมชุดใหญ่หรือชุดน้อยก็ว่ากับบ่รู้นะคะเมื่อนี้วันนึงนี่ก็โทรมาวืนวันวืนวันอยู่นะคะในส่วนอยากได้ครีมหน้าใสใจบุญนะคะเอาเข้ามาเบิ่งกันต่อเลยค่ะสำหรับเลขล่างอย่างเดียวงวดเมื่อกี้นี้เนาะนี่ค่ะเลขล่างอย่างเดียวบนไหมาวันนึงนั่นก็คืองวดสิบหกเมษายนสองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะบอเข่าค่ะเกือบเข่าค่ะสามห้า สามเจ็ด ศูนย์หก หกเก้าคุณผู้ชมค่ะงวดนี้เอาไหมค่ะสู้กันใหม่สู้ต่อมันก็เป็นเพียงแนวทางว่ามีผู้ใดรู้จริงว่าเลขที่เขาจะรู้ตัวใดแต่งวดนี้เขามั่นใจมากนะคะคำนวณออกมาแล้วมั่นใจมากนะคะสำหรับเลขล่างอย่างเดียวอืม เอาเดี๋ยวบุญจะขอแปะไปด้วย อยู่ไหนเอ่ยโทรศัพท์ให้มาแล้วแล้วก็สิมีเลขวิ่งยี่สิบล้านนะคะเอามาเลยเอาตัวเดียวกันไปเลยเมื่อนี้สิเว้าแบบจุกๆกันไปเลยมื้อนี้ต้องเฮ็ดน้ำเฮ็ดโอ้ยเฮ็ดหลายๆอย่างเออ ในสิไปตอบคีมตอบหยังผู้เดียวหัวหมุนอยู่ค่ะเดี๋ยวแอดมินมื้อนี้ขอตัวลานะคะเขาเป็นไข่เล่นสงกรานต์ยังบ่มาเลยตั้งแต่มื้อสงกรานต์ใจบุญต้องได้มาเฮ็ดคนเดียวเฮ็ดหลายๆอันหลายๆอย่างค่ะคุณแม่ไม่เป็นไรค่ะเราสู้ได้นะคะ โอเค อืม เลขล่างอย่างเดียวสี่หางแตกรอรุ้นกันไหมมันง่วยหัวมือนี้นี่เกือบแตกเนาะท่านผู้ชม เกือบแตกค่ะ ใส่ละ เดี๋ยวอดใจรอแป๊บนึงนะคะ หน่วยสิบล่างเราก็มาแล้วค่ะวันนี้เราจะเอาจุกจุก จุกจุกกันไปเลยค่ะ จุกจุกเน้นๆกันไปเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ ยืดใส่ละ อันย่ามสิเอา อืม เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงคุณแม่ อืมนั่นอยู่ในไร่บัดนี้มันหลายบัดนี้ เบิ่งหน้าใจบุญล่อเลยค่ะ เบิ่งแขนกับหน้าโลดถ้าถ้าบอจริงผลสุดยอดล่องเบิ่งค่ะต้องล่องเบิ่งเดี๋ยวบุญกำลังสิพยายามเอามาทาแขนน้ำอยู่จ้ะ ตอนนี้เรากำลังใช้ บี อาร์ เรากำลังกำลังผลิตตัวเทศอันครีมอัน อันนี้นะคะ บี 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 ขาวนะคะกันแดดนะจ๊ะกำลังทดลองอยู่นี่เดี๋ยวให้มันขาวตัวนี้ก่อน กำลังทดลองค่ะเดี๋ยวต้องลองต้องเจอกันแน่นอนนะคะ อ่า เตรียมสมุดปากกาแคปหน้าจอไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ร้อนมากร้อนมากร้อนแรงอืม เดี๋ยวขอเขียนแป๊บหนึ่งนะคะสมุดสมุดเลขร่างอย่างเดียวเอาใจรอแป๊บหนึ่งค่ะหยุดก็คุยกันเป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ อืม อืม หนูเสียงสองเจ็ดกับเก้าศูนย์หนูฝันดีดีค่ะท่านผู้ชม ฝันดีอีหลี ฝันดีคักฝันดีแน่เนาะ เลขล่างอย่างเดียว แล้วเมื่อนั้นหนูเสียงนั่น สี่หนึ่งเจ็ดเลขที่เพิ่นบวงสรวงได้หนูก็ฝันดีดีท่านผู้ชม มาตรงกันเลยค่ะ ประจำงวดสองพค อึ๊บ อืมเตรียมสมุดปากกาค่ะมาแล้วค่ะสำหรับเลขล่างอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ตามต่อด้วยเลขวิ่งล่างอย่างเดียวออกไม่ประสงค์ออกนาม ฟันตัวเดียวเท่านั้นผู้ใดมีตัวจับดีๆสามารถเอามาจับเอามาวิ่งกันใส่กันได้นะจ๊ะ คุณพี่คุณพ่อคุณแม่นะคะอ่ะเตรียมจดค่ะ มาแล้วเลขล่างอย่างเดียวนะคะสี่หางแตกค่ะประจำงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะให้มาที่สองเก้าหนึ่งเจ็ด สองเจ็ดและเก้าศูนย์นะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไปยิบหาลอตเตอรี่เด้อคุณแม่เลขล่างอย่างเดียวตอนนี้เจ๊บุญไปเบิ่งอยู่สองเจ็ดกับเก้าศูนย์เสียงนั่นฝันดีดี อ่าฝันว่าได้เฮ็ดอันน้ำกินเป็นหมอเป็นหมออยู่เดี๋ยวมื้อนี้จะมาบอกความฝันสู่ฟังแล้วก็เจ๊ใหญ่ค่ะมื้อนี้เจ๊ใหญ่สั่งปล่อยแล้วนะคะเจ๊ใหญ่สั่งปล่อยวันนี้นะคะรอลุ้นกันได้เลยนะคะอืม เอาแคปค่ะนับหนึ่งถึงสามเขียนตัวบักง่ายๆให้คุณพ่อคุณแม่ได้เห็นกันเลยนะคะเอาขออ่านอีกรอบนึงเด้อสำหรับ พี เอฟ ซี เพิ่นตาบ่เห็นเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นพิการทางสายตาเจ๊บุญต้องขออ่านให้คุณพี่อีกรอบนึงเนาะค่ะมาแล้วเลขล่างอย่างเดียวนะคะชุดสี่หางแตกงวดเมื่อกี้เก็บแตกงวดเมื่อกี้หลุดเด้อเนาะรอลุ้นวันวันอ่างวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะตัวที่หนึ่งค่ะสองเก้า ตัวที่สองหนึ่งเจ็ด ตัวที่สามสองเจ็ดตัวที่สี่เก้าศูนย์นะคะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะแคปหน้าจอไว้เลยไปหยิบจับลอตเตอรี่ได้เลยเด้อคุณพี่ดึงไว้เลยเด้อค่ะเมื่อกี้นี่ให้หกเก้าออกเจ็ดเก้าเนาะโอ้ยใจบุญไปดึงหกเก้าหลายคือกันค่ะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแคปไว้เลยแคปไว้เลยนะคะได้หนึ่งถึงสามนะคะเดี๋ยวเอาลงเลยนะคะหนึ่งสอง สามค่ะแคปค่ะอืมอย่าลืมเด้อไปหยิบลอตเตอรี่สนับสนุนอ่ารัฐบาลไทยเนาะค่ะเอางวดละใบสองใบพ่อบ่ต้องซื้อหลายนะคะเฮาบ่รู้ว่าเลขมันสิเข้าหรือสิหลุดมันเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะมีผู้ใดรู้ว่าเลขจะเข้าหรือจะมาจังใดหรือว่าตัวใดหมอจอนั่นก็เป็นเพียงแนวทางเป็นเลขคำนวณสูตรคำนวณของเพิ่นนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็บ่มีหยังหลายขออวยพรอวยชัยให้คุณพ่อคุณแม่ถูกหวยรวยเบอร์นะคะเดินทางไปใจเกาะให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะที่สำคัญเลยวันที่สองพฤษภานี้ให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนนะคะอืมเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสำหรับเลขวิ่งยี่สิบล้านนะคะแล้วก็เลขออมไม่ประสงค์ออกนามแล้วก็เจ๊ใหญ่วันนี้เราจะได้เจอกันแน่นอนค่ะจะพยายามเอามาพูดให้หมดแต่ว่าคลิปต่อไปน่าจะเป็นเจ๊ใหญ่สั่งออกนะคะอ่ะเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ